ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel หมาดำ หมาดำเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีความน่ากลัวมากๆ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสกอตแลนด์ หรือไม่ก็แถวแถวไอร์แลนด์ ที่ได้เล่าถึงความน่ากลัวของสัตว์ชนิดนี้ไปอีกแบบหนึ่ง หมาดำที่ว่านี้ยังไม่มีใครยืนยันว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่สำหรับบางคนที่เคยพบเจอมันแล้ว ก็จะยืนยันถึงความใหญ่โตของมันไปต่างๆนานา ซึ่งบางคนก็บอกว่ามันมีลักษณะใหญ่คล้ายๆกับสุนัขลาบราดอร์ แต่บางคนก็บอกว่ามันใหญ่ถึงขนาดลูกวัวเลยทีเดียว และบางคนก็ยังพูดอีกว่ามันก็เท่ากับสุนัขเลี้ยงแกะนี่แหละ แต่ไม่ว่าจะบอกอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันมากที่สุดก็คือ มันจะมักมาท่ามกลางความเงียบและไร้เสียง โผล่มาแบบวับแวบแล้วก็หายไปทันที จนผู้คนแถวๆนั้นมักจะไม่มีใครไปไหนมาไหนในเวลากลางคืนคนเดียวเลย ซึ่งถ้าจำเป็นต้องเดินทางในเวลากลางคืน ผู้คนก็มักจะเลือกไปเป็นคู่เสียมากกว่า ทั้งๆที่บางทีก็ไม่สามารถที่จะป้องกันอันตรายจากเจ้าหมาดำตัวนี้ไปได้ เนื่องจากคนที่โชคไม่ดีหนึ่งในสองคนก็ยังสามารถมองเห็นมันได้เต็มเต็มตา และในขณะที่อีกคนหนึ่งมองไม่เห็นมันเลย และมีผู้คนที่ว่ากันว่าสามารถปกป้องอิทธิฤทธิ์ของหมาดำนี้ได้ดีที่สุด ก็เห็นจะเป็นพวกทายาทของตระกูลเอียน และทายาทของตระกูลเอียนนี้ตามตำนานก็ระบุเอาไว้ว่าจะต้องเป็นทายาทที่ห่างที่สุดขนาดที่เป็นลูกคนที่เจ็ดของลูกคนที่เจ็ดอีกทีเลยทีเดียว แต่พรนี้ก็ยังคงขลังตลอดกาล เรื่องของเรื่องก็เป็นเพราะว่า ครั้งหนึ่งบังเอิญที่ว่านายเอียนนี่แหละ เกิดไปเจอเข้ากับแฟรี่ตนหนึ่งที่กำลังติดอยู่กับพุ่มไม้และไม่สามารถขยับไปไหนได้ และเขาก็ไม่มีทางรอดแน่นอน จนกระทั่งนายเอียนเดินทางผ่านมา เกิดความรู้สึกสงสาร และช่วยปลดตัวแฟรี่ตัวน้อยๆนี้ออกมาจากพุ่มไม้ และทำให้แฟรี่ตนนั้นให้พรกับนายเอียน รวมไปถึงลูกหลานของนายเอียนว่า ขอให้ตระกูลนี้มีอานุภาพที่จะสามารถต้านทานหมาดำได้ตลอดกาล หากใครชอบฟังเรื่องราวลึกลับ ตำนานสยองขวัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่เรื่องลึกลับ แชนแนล สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากหนังสือ The Book of Fantastic Creatures เขียนขึ้นโดยคุณคอสมอส